สบายดีทั้งลาว สวัสดีทั้งไทยพี่น้อง มาป่นกบวัตลีเด้อมื้อนี้เด้อ อิหยัง มื้อนี้ก็ประมาณแปดโมงหนึ่งนาทีพี่น้อง บรรยากาศก็โล่งลง มื้อนี้นาตาลีปวดหัว <laughs> หากมาแต่สุกมวย <laughs> สิป่นกบ บ่ต้องให้เห็นแล้วมันสิบล็อกอีกป่นหมดเลย อันนี้เห็นแล้วนั่นนั่นทาง YouTube มันสิมันสิฮ้ายเราพี่น้อง ไม่ นั่นสิบอกว่าป่นกบซื่อๆเด้อบ่เห็นมันเนื้อบ่โตดอก เพิ่นสิบล็อกเพิ่นสิอันนั้นเรา ป่นกบนี่แหละ คันให้เห็นมันว่าเรารังแกกบพะนะบ่แล้ว บ่ให้เรา อืม ป่นกบ เพิ่นนางย้านหัวกบนี่คือหัวงู ลางคนก็มักมะมักน้ำน้อยป่นกบมักพออุจุเนาะพี่น้องเนาะลางคนก็มักน้ำพอส่ำหนึ่งพอดีคุยนัว ก็แล้วแต่ แล้วเออลืมใส่มะเขือก็แล้วแต่คนมันบ่คือกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะซุผู้ซุคน ลางคนก็คอมเมนต์มาหานาตาลีว่าอันนี้บ่ป่นกบ นางก็ว่าค่ะ มันแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง จักสิตอบว่าจั่งใดผู้ลางคนก็มักแข็งๆจักหน่อยป่นกบนะพอได้ ยุบคุยแล้วก็ยุบผู้ลางคนก็มักพอน้ำแหลวๆหั้นนะ ลางคนก็มักน้ำหลายแหน่เพราะว่า เพราะว่าโอ๊ยยังบ่เข้า เพราะว่า จ้ำกินยามมันเบิดไวหั้นนะประมาณจั่งซั้น หน้าก็เข้ากล้องก็ส่ำหน้าแมงงอด อุกอั่งอั่งกระบวยเด้ เข้ากล้อง หน้าบิดหน้าเบี้ยว บ่ต้องใช้น้ำหลายนะนี่นะ ใส่พอดีพองาม สิได้เพิ่นสิว่าอีก อันนี้บ่ป่นกบเพิ่นว่า ก็อันนี้แล้วแล้วแต่มักไผมักมันเนาะ สุผู้สุคน แต่ว่าเสือก็ยังมักไผมักมันเนาะ มักคนละสี แต่ว่าผัวยังเอาคนละคนบ่คือกันหั้นนะ ก็คืออั่นผัดกะเพราหั้นแหละ มัก มักหวานก็ใส่หวาน บ่มักหวานก็บ่มักหวาน ตำบักหุ่งคันมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด บ่มักเผ็ดก็บ่มัก บ่ใส่เผ็ด คนเรากันเฮ็ดได้ก็ยังบ่ชุดบ่ บ่ชุดบ่เซานะ ความเว้าความว่าความติความชมพี่น้องเอ้ย อืม ติชมน่ะมันอยู่นำปากคนน่ะมันยังบ่ได้เซา เบิดเท่านั้นนำคน แต่นางก็บ่ได้ร้ายดอก นางเฮ็ด นางเฮ็ดให้คนติ เฮ็ดให้คนเบิ่ง เฮ็ดให้คนชม <laughs> เนาะ ติเท่าใดแฮ่งดิ แฮ่งมัก ด่าเท่าใดแฮ่งมัก ด่าโลดพี่น้องนะ บ่ได้ว่าหยังด่าโลด แป้งนัว อยากเว้าก็เว้า อยากด่าก็ด่า นางบ่ได้มัก แต่นางเว้าว่า <laughs> คนติ คนน่ะบ่ได้ บ่ได้มีเมืองพอพี่น้องเอ้ย เว้า เว้าข้างนี้ออกข้างนี้ เว้าข้างนี้ออกข้างนี้ออกข้างนี้ออกข้างนี้ เป็นว่าคนน่ะเว้าน่ะ เว้าเข้าศอกออกข้าว่า แต่นางบ่ได้ติ อยากด่าก็ด่า อยากติก็ติ แฮ่งมัก แฮ่งชอบ ก็เว้านำคนเนาะ เว้านำคน มัน มันบ่มี บ่มีเมืองสุด บ่มีเมืองพอนะพี่น้องเนาะ อืม อืม ว่าแต่จุ่ม มื้อนี้นางก็อยากจุ่มเนี่ย <laughs> อยากจุ่มจักหน่อยมื้อนี้นะ อันนี้ได้พี่น้องเว้านำคนน่ะบ่ได้เมืองหยุดเมืองพอได้ อืม เว้าเข้าศอกออกข้าว่า แต่ว่าหน้าที่เฮ็ดเฉยอยู่ เฮ็ดคือบ่จักนี่เฉยอยู่ แต่นางบอกว่า ใครอยากด่าก็ด่าโลด นางบ่ได้ว่าหยัง ใครอยากติก็ติโลด แฮ่งมักคนด่านะ หึ อีหลีเด้อพี่น้อง แต่เราก็นั่งเฉยอยู่ เพิ่นสิโซไปซะ แนวเฮ็ดให้คนด่า เฮ็ดให้คนติเนาะ เฮ็ดให้คนด่า เฮ็ดให้คนติ เราก็นั่งขาขึ้นห้างเฉยอยู่ไปโซไปซะ คนด่าคนติเขาก็ได้เงินคือเก่าหั้นนะพี่น้อง อื้อ แต่ว่านางน่ะบ่ได้เดือดร้อน ซีมอีกก่อน มันได้ป่นเพราะไอ้จุอีจิ ใส่น้ำหลายอีกบ่ใส่ให้เพิ่นติอีกเพิ่นใส่น้ำหลายอีกให้เพิ่นให้เพิ่นติส้มอีก ก็บ่หลายดอกพอดีพองามนั่นล่ะ นางเปิดอกเปิดใจเลยพี่น้อง ใครอยากจุ่มก็จุ่มใครอยากด่า <laughs> ด่ารู้ คันเอาเฮ็ดให้คนด่าเฮ็ดให้คนเบิ่งเนาะ มื้อนี้นะ ในช่วงวันศีลวันพระมื้อนี้จุ่มจังได๋ขออนุญาตบัดคำเด้อ โอ้ย คือยังบ่ เบิ่ง ขาดน้ำปลาบ่ บ่มื้อนี้คันหาเพแต่เช้าพู้นมื้อนี้นะ เว้าหยอกซื่อๆ แซ่บเลยพี่น้อง รับประทานกันเลย สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยทุกคนทั้งหมองทุกบอนพี่น้องบรรยากาศนี่ก็ประมาณแปดโมงกว่าๆ มากับงัวน้อยพะว่าวนบัดนี้นะ เออ ยับไปยับไป เว้าก็ลุงหน้าลุงหลังงัวมาวน อีนี่นี่ นั่งลงอีนาง คันดังผู้บ่าวสิมาหาบ่ คันก้นผู้บ่าวสั่งคันหูดังผู้บ่าวขึ้นฮอดโอ๊ย มักแตง แตงมาเพื่อนเนาะ พักเขาหลายๆนะ นาทีก็หลายๆเพื่อสิแต่งแล้ว เอา นั่งลงอีนั่งนั่งลง เจ้าว่างัวหลักกินเบิดมาแต่ กุมเงยกุมเงย อืม จะแพงแท้ อะ อะ มาเด้อทุกผู้ทุกคน เว้าหยอกคือบ่ บ่ให้เด้อบ่เครียดให้ชังเด้อเว้าหยอกซื่อ เอ้า ยำป่นงัว ข้าวกินงัวมาวุ่น โอ้ย ขมเข้าตาครับพี่น้อง แต่ทุนก็ได้ทุนกันบุญนะผ้าเขานะ นั่งลงจะทุนไป อย่ามันห่วงลูกมันก็พอแห้ง ลูกน่ะก็คิดดื้อมานะพู อืม นั่งลง <laughs> เป็นตาเพลงหนามันนะ คือหนานาตาลีเนาะ อืม มันจะขึ้นโคมเฮาได้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นาน เบิ่งเบิ่ง อย่าไปอีทองแดงเบิ่ง เบิ่งไม่เคยเบิ่ง จับไปนั่งลง ตะมาพาเอากินมาย่านงัว ลมพอดี กินอยู่ไทยก็บดี กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยให้นางเด้อค่ะพี่น้อง นั่งลงนั่งลง เอ้า อืม เอากินซะเอา ป้าประโยคเฮา มันสิว่าหมู่มันนะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง โสมกินอยู่เฮือนบ่คัก จะมาเล่าแต่เล่าแต่ย่านงัววนบัดนี้ เบิ่งเบิ่ง มาโยกเฮาได้อีน่ะนั่งลง อืม วางพระเขาก็บ่ตรงเลยนะข้าว ไปแน่ ก็จะมาเล่าแต่เล่าแต่จนมาหันใจนั่นก็บ่ทัน พุ่งพุ่มกระทำผู้บ่าวทำน้อยขึ้นมา นั่งคนนี้บัดนี้ นายใจ แดดกำลังขึ้น ตะกี้ได้เห็นอยู่ผู้งัวน้อยพี่น้องเห็นอยู่ผู้แหละ ฮับบ่นึกว่าเพิ่นสิย่างมาหาเฮาได้ ผักชีก็เจ็ดว่าลืมกินข้าวใช่ งัวก็วนวนครับก็เด็กน้อยมาวน แซ่บๆมาเด้อ ลืมเอิ้นกับมันน้ำแน่ ยัดไทยยัดไทยจักแซ่บจักนัวก็แซ่บอยู่พี่น้อง อืม ไปแล้วคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องขอบคุณคุณหลายๆเด้อขอโทษขออภัยผิดพลาดอะไรกันสบายดีสวัสดีค่ะ ถ้าว่าคลิปแซ่บก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ